รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านวันนี้เป็นวัน เดือนสี่เป็งเป็นวันที่ทางวัดผาลาดได้นำเอาเกสรดอกไม้ที่ญาติโยมทั้งหลายได้นำมาถวายจากหลากหลายที่ ได้นำมา หลอมรวมเพื่อที่จะทำเป็นผงเกสรดอกไม้แล้วก็จะสร้างพระพุทธรูปตามประเพณีวัฒนธรรมของทางล้านนาที่สืบทอดมาเป็นเวลานานแล้วก็เราได้มาร่วมกันทำในวันนี้จากดวงใจของพวกเราทุกคน เพราะบางทีการการสร้างพระพุทธรูปครั้งนี้เป็นการเก็บเอาดอกไม้ที่เรามีอยู่ในบ้านที่เราปลูกเองและดอกไม้ที่บรรดาญาติมิตรพี่น้องคนที่เรารักอันมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านปลูกไว้เราก็นำดอกไม้นั้นมาก็เหมือนได้นำท่านมาร่วมคิดร่วมสร้างไปกับเราซึ่งพระพุทธรูปดวงนี้จะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนตั้งประดิษฐานถวายเป็นพุทธบูชาอยู่ในข่วงแก้วอารามของวัดผาลาดแห่งนี้ และก็โดยความตั้งใจจากนี้เป็นต้นไป ทุกวันมาฆบูชาจะอาราธนาเอาพระเกสรดอกไม้ลงไปให้กลับมามีชีวิตกลับมาสถิตเป็นที่สักการะบูชาของเราท่านทั้งหลายคู่เมืองเชียงใหม่คู่เมืองบ้านล้านนาคู่ประเทศไทย สืบต่อไปตราบนานเท่านานก็ขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นในวันนี้จงบันดาลให้ญาติโยมครูบาอาจารย์ทุกท่านได้มีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ อธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้ได้สำเร็จดังที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้เหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
สักยานังนันทิวัฒโนเอวังนวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทา
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ รัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสักการะบูชา ถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว